สุนารีรำลึกถึงพุ่มพวงดวงจันทร์ ยี่สิบเก้า ปีที่จากไป จำเหตุการณ์วันนั้นได้แม่น ไม่มีวันลืม สุนารี ราชสีมาโพสต์รำลึกถึงพุ่มพวงดวงจันทร์ครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีที่จากไป เผยยังจำเหตุการณ์วันนั้นได้แม่น คนไทยสูญเสียราชินีลูกทุ่ง พี่ผึ้งคือครูอยู่ในใจเสมอ วันที่ สิบสาม มิถุนายน ครบรอบ ยี่สิบเก้า ปี การจากไปของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ นักร้องลูกทุ่งผู้ล่วงลับที่ยังอยู่ในใจแฟนเพลงทั้งประเทศมาทุกยุคทุกสมัย และถือเป็นต้นแบบให้กับศิลปินลูกทุ่งรุ่นหลัง กลายเป็นตำนานราชินีลูกทุ่งที่ครองใจคนไทยมาอย่างยาวนาน ด้านนักร้องลูกทุ่งสุนารี ราชสีมาได้โพสต์รำลึกถึงพี่ผึ้ง พุ่มพวงครบรอบ ยี่สิบเก้า ปีที่จากไป ซึ่งตนยังจำเหตุการณ์ในวันนั้นได้แม่น ไม่มีวันลืม วันที่คนไทยสูญเสียราชินีลูกทุ่งไปอย่างไม่มีวันกลับ พี่ผึ้งคือครูอีกคนของตน และอยู่ในใจเสมอไม่เคยลืม สิบสาม มิถุนายน วันนี้เมื่อ ยี่สิบเก้า ปีที่ผ่านมา เป็นวันที่คนไทยทุกคนสูญเสียราชินีลูกทุ่ง เราจำเหตุการณ์ได้แม่นเลย ตอนนั้นวงดนตรีของเราไปแสดงทางภาคตะวันออก ในวันนั้นเราไม่แน่ใจว่าฝนตก แล้ววงดนตรีทั้งหลายไม่ได้แสดง หรือว่าหลังจากแสดงงานเสร็จ พวกเรากลับมาพักกันที่น้ำตกพลิ้วจันทบุรี ซึ่งตอนนั้นมีวงสุนารี ราชสีมา วงพรศักดิ์ส่องแสง วงสมโพธิดวงสมพงษ์ เอกพจน์วงนาค พวกเราจะพักอยู่ร้านลุงเย็น กำลังสั่งอาหารตามสั่ง ที่ร้านก็จะมีทีวีเก่าๆอยู่เครื่องหนึ่ง ก็เปิดทิ้งไว้ มีข่าวด่วนประกาศว่าพุ่มพวงเสียชีวิตทุกๆคนตกใจ บางคนร้องไห้ เราเองก็รู้สึกเหมือนฝัน และยังคิดว่าไม่จริง พวกเรานั่งคุยกันจนสว่าง รอฟังให้แน่นอนอีกทีว่าเป็นความจริงไหม สุดท้ายก็เป็นความจริง เราได้สูญเสียราชินีลูกทุ่งของเราไปจริงๆ พวกเรารอฟังข่าวว่าเขาจะตั้งศพสวดอภิธรรมที่ไหน หรือมีการจัดงานไว้อาลัยพี่ผึ้งอย่างไร สรุปคือพวกเราตัดคิวเดินสายกลับมางานไว้อาลัยพี่ผึ้งที่กรุงเทพจำได้ว่าเขาได้จัดเวทีให้ศิลปินขึ้นไปร้องเพลงที่วัดมกุฏกรุงเทพ เราใส่ชุดสีขาวขึ้นไปร้องเพลงกล่อมให้พี่ผึ้งฟัง พี่ผึ้งคือครูอีกคนของเรา ตอนนี้พี่ไปเป็นเทพเทวดาคอยช่วยเหลือคน ขออนุโมทนากับพี่ผึ้งด้วยนะจ๊ะ มีหลายคนสมปรารถนาเพราะพี่ช่วย วันนี้ครบ ยี่สิบเก้า ปีที่พี่ผึ้งจากไป ครอบครัวเราได้ตักบาตรทำบุญให้พี่แล้วนะคะ สาธุ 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 วงเล็บอยู่ในใจเสมอ